ขึ้นยัง โอเค อ้าวทำไมไม่ขึ้น
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม รถ อะไรก็ไม่รู้นะรถที่แบบบั๊กได้ตลอดเวลา
มันจะระเบิดได้ตลอดเวลา
ใช่ นั่นแหละก็ตามนั้นเลย
โฆษณา มาทำไงต่อ
นี่เดินมาเนี่ยอยู่นี่
โอเคเสียงเข้า
เนาะ
นะ มันต้องยังไง
นี่มาตรงนี้
ไหนวะหาน้องไม่เจอ
กระโดดเดียว นี่
เข้า มันไม่เข้าอ่ะ
เซตโอเครอ
มันจะไม่มีใครมากับเราใช่ไหม
มันไม่มีใครมาหรอกก็ตั้งไป4คนไปงั้นแหละเผื่อมีคนเข้ามา
มันเพลงป่ะเนาะ มันจะโดนตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ นี่
โทษทีนะอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
อ้าวมันอยู่ในบ้านนะเนาะ
ใช่มันอยู่ในบ้านน้องเราต้องไปโอ้ย
แต่มันทำให้ เห็นตัวคนได้ปะ
ไม่ได้
เห็นแต่ข้างหน้าอย่างนี้เฉยๆใช่ไหม
ใช่ กดคลิกเพื่อเป็นการเปิดประตู ต้องเลื่อนเมาส์ด้วย
อ๋อเฮีย มือยาวจะมัน
<laughs> ก็เหมือนคล้ายๆไอ้เกมนั้นอะ
ยังไงต่ออ่ะ
อย่างแรกเลยเอาล้อมาใส่ เอาหาประตูมาใส่
นี่ไงประตู
นั่นแหละประตู
กด F เหรอ
ใช่ กด F
ค้างไหม
แล้วกด K แล้วก็ไปหาตรงที่มัน ไม่ประตูอันนั้นข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้
โอ้โหหลุด
ถ้ามันขึ้นคำว่า press เมื่อไหร่อ่ะเนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้เมื่อไหร่อ่ะให้กดต่อได้เลย
นี่
ไม่ใช่ ด้านหลัง ใช่ปะ ลองเดินเข้าไปใกล้ดิ
ใช่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
โอเค คือเราต้องประกอบรถเหรอ
ใช่แล้วเราประกอบรถแล้วไปให้ไกลที่สุด
ถ้าเราเอาล้อไปอันเดียวได้ปะ
ก็ได้นะ มันก็มีวิธีไปอีกวิธีหนึ่งอะเปล่า
เอาหลุด
น้องอยู่ด้านบน
ถ้าสมมติว่าเราไม่มีรถแล้วเราไม่มี ประตูคงไม่เป็นไรมั้ง
ฮะ
เราไม่มีประตูคงไม่เป็นไรมั้ง
ไม่มันมีพายุด้วยถ้าไม่ใช้ประนี่อันนี้ของโกงจริง
อะไร
ประตู มันไม่ใช่ประตูปกติ
ว่ามีล้อแล้วมีล้อแล้ว
นี่ ประตูวี
เพื่อ มันจะเอาไปใช้ยังไงอ่ะ
บัก บินขึ้นไปก็ไปให้ไกลกว่าเดิม
จริงเหรอ
จริง
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้
เคยมีคนไปเหรอ
ใช่
ไม่น่าไม่น่าไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอาไปด้วยเอ้ย
ต้องใส่หลังคาไปดิเพื่อฉุกเฉินน้ำมันหมด
แต่ว่ามันใช้มันมีแค่ไอ้นี่นะมันมีแค่อันเดียวดิ
นะ
โอ้ยโอ้ยเรียกเพื่อนอีก
เฮ้ยทำไมล้อมันเอียง ต้องเอายางอะไหล่ไปด้วยนะคิดว่า
เอ้ย ล้อมันไม่ได้เอียงหรอกเพราะใส่ยังไม่ครบ โอ้
เฮ้ยไม่ใครเปิดไฟรถอะ
โอ้
ใครเปิดไฟรถเหรอ
เปิดไฟค้างไว้ดีแล้วจริงมันเปิดไม่ได้
เหรอ
เออ
มันยังเอียงอยู่อ่ะเนี่ย จมไปเลยน้อง
โอ้ไม่นะบัก นี่ไง
นั่นนะ นี่มียางอะไรข้างนอกด้วย
ใช่มันมียางเยอะอยู่พอสมควรเลยนะด้านหลังก็มี เนี่ยด้านหลังเนี่ย
โอเคพร้อม รถพร้อม
อะไรใส่ยังวะ อะไรยังไม่ได้ใส่อะไรอยู่ข้างใน
โห ไม่มีเครื่องเลย
นี่ไงเนี่ยอะไรนี่หม้อน้ำเนี่ยอันนี้อะไร
ยกเป็นปะ
ฮะ
อ๋อนึกว่ามันจะหนัก
ไม่นัก ถ้ามันหนักปานเฮ้ยมันหลุด <laughs> มันหลุด
อ๋อหลุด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 
นี่ นี่เนี่ยแล้วหยิบหม้อน้ำออกมาเพื่อ
มันหลุดอ่ะมันหลุด เออ
เออนั่นแหละ
ครบยัง ต้องมีอะไรอีกไหม
อาหาร
ปืน
ปืนเหรอ ไม่มันปืนมันต้องหาระหว่างทางเอา
โอ้เติม
มันต้องหาระหว่างทางปืนอะ
99 Robux
ปืนมันต้องหาระหว่างทาง
แม็
พ่อดูดิขนาดน้องเปิดฝากระโปรงล้อมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
กกระสุน ปืนด้วยว่ะ
ต้องเจอรีเควียม เดี๋ยวประตู ด้านล่างยังไม่ได้นี่เลย
สุดยอดจิบะ สุดยอดจิบะต้องเอาไปด้วย
มันเจอสิ่งนี้ในใต้ดินด้วยอะ
เออแล้วประตูมันหายไปไหนอีกอะ
ฮะ นี่
ทำไมไม่เอามาติดอะ
มันอยู่ด้านใต้ดินอ่ะพ่อยังไม่ได้เอามาติดมันเอาออกยากด้วยนะ
แล้วทำไมน้องทำไมน้องไม่เอาออกมา แล้วยิงไปทางไหนวะ
ใต้ดินมันก็มีรูอยู่นะ
อ๋อ มันโดดขึ้นไหมเนี่ย อ๋อ
มันมีกระเทียมด้วยอ่ะใต้ดินอ่ะ
อ๋อมีบันไดปะโถเอ้ย
ใต้ดินมี
ไม่เห็นยากเลย
โอ้ย
อ้าว ขึ้นมาแต่ตัววะ
อะไร
เดินถอยหลังขึ้นนี่
เออ นั่นแหละ
ทักษะ ทักษะในวิธีการเดินถอยหลังโอ้ติด
ฟิลคาเพรสดอ
แขนยืดแขนยืด
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เย่เย่เย่จริงๆมันต้องขัดสนิมด้วยนะแต่น้องไม่รู้ว่ามันจะเปิดก๊อกน้ำยังไงอะ
ครบยัง เอาตกบ้านอ่ะ
เอาเลยตกปะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ หัวหอม
มันคือกระเทียม
เอาไปทำอะไร
เอ้ามันเป็นอาหาร
กินกระเทียมเปล่า
เออ กระเทียม
ยอดเอาไปด้วยงั้น
นี่ นั่นแหละลงมาต้องเอากล้วยไปด้วย
นี่คืออะไรวะ
นี่ ดี
วิทยุเอาไปทำอะไรวะ
เฮ้ยมันต้องเติมไม่ต้องเอาไปหรอก ต้องเติม
ไม่เห็นเราหยิบมาแล้วเนี่ย
ติดมาเถอะนะ มันจริงๆมันเติมอ่ะติดไปก็ได้
อันเนี้ยเนี่ยมันจะหลุดไหม
นี่ เติมน้ำมันอ่ะน้องมอบหมายด้านที่ดีพ่อ
ลองเติมไม่เข้าอ่ะ
ถ้ามันขึ้นถ้ามันโอ้ยพ่อทำอะไรลงไป โอเคมันกลับมาแล้ว
แซด
ไม่ใช่ กดเข้าไปใกล้ๆนั่นแหละเอากดคลิก
แซด
คลิก นั่นแหละกดค้าง
โอ้60กว่าจะเต็ม
แต่มี9 ลิตรนะ60มีแค่9 ลิตรเดี๋ยวพ่อคิดดูดิ
ก็คือเราแค่ต้องไป หากลางทางใช่ไหม
ใช่หากลางทางมันจะมีหมู่บ้านซอมบี้อะไรต่างๆนานา
แล้วไงต่อ ไปยัง
อีกอย่างหนึ่งปิด
นี่ไงขัด
มันขัดไม่ได้ต้องชุบน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนอ่ะ มีสเปรย์แตงกวาอยู่อ่ะเนี่ยสเปรย์แตงกวาเนี่ยทำอะไรได้ก็ไม่รู้เนี่ย กดแซด
ไงเปิดน้ำไงวะ
ไม่รู้อะมันไปติดติดแล้วก็เอาอันนี้มา
นี่สบู่
ฮะ ไหน
ที่พื้นเมื่อกี้ต้องเก็บเลยไม่ใช่
นี่มันคือสเปรย์แตงกวา
ทำอะไร
แล้วก็เอามาผสมกันดูดิแล้วพ่อก็ลองเอาไปขัดดูดิ
เอาเลยเทยังอ่ะ
ไม่รู้อะลองเอาไปขัดดูดิ
ขัดเลยยังไม่ทำอะไรเลยนี่
ไม่ได้ผลถึงแม้มันเป็นสนิมก็จริงแต่ว่าช่างมันเถอะ
ปังก็ไปเลยปะ
เออมันเป็นสนิมก็จริง
เอาขนมปังไปขัด
ตรงนี้เก็บตรงนี้ โอ๊ย
เก็บไงวะกด Z
ไม่ต้องกด Z กด F ไปเลย กด F What the hell
มันไม่ยอมเข้าอ่ะ สุดยอด วิทยุเก็บดีๆ เปิดดิเปิดฝาดิ
ได้เลย
โอเค ยอด ไปยังใครครับ
เอาพ่อขับรถพ่อขับ
ไม่รู้ไปทางไหนนะเปิดไงอะ
กดคลิกไง
นี่เหรอ
เอ้ยพ่อต้องมาลูกไฟพ่อเปิดพ่อถอดประตูออกมาทำไม
กดอะไรกดอะไร
กดคลิกแล้วก็ เลื่อนเมาส์อย่างเงี้ย
อ๋อเปิดกูดี นี่
มีเบรกนะนายอย่าลืมเอาเบรกลง
มีวิทยุด้วยมีวิทยุด้วยวิทยุมันส่งสัญญาณอะไรสักอย่าง
มันก็ไว้เติมเหมือนกันน่ะ
ขับนั่งไงเนี่ยมันไม่นั่งเนี่ยดูดิยืน
กด โอ้แล้ว พ่อต้องกด E เปิดประตูมาก็กด E
เอาติดพวงมาลัย
เบลอเบลอเบลอ
กด E เหรอ
นั่นแหละกด E to
ไม่น่าจะยาก
E นั่นแหละ สตาร์ทเครื่อง
กดยังไงวะสตาร์ท
อ๋อ เอาเบรกลงแล้วไป
ไหนเบรกอะ
เบรกนี่เอาลงแล้วไปได้เลย
ไปซ้ายขวา
ไปด้าน ไม่ใช่ด้านนั้นอะ
พอต่างประเทศเขาต้องขับชิดขวาอยู่แล้วต้องไปขวา
ใช่ใช่ใช่ไปขวา
เราควรจะไปบนถนนหรือว่าไปข้างถนน
บนถนน อย่าเสี่ยงเลย
ต้องใส่เกียร์ใส่อะไรวะหรือไม่ต้องมันเร่งความเร็วเอง
ไม่ต้องอะ ทำไมแขนเราคิดดู มันต้องใส่เกียร์อะไรทั้งนั้นอะวิ่งไปสดๆเลยอะ
เหรอ
นั่นแหละก็วางหิน
จอย
เมื่อกี้นี้เรากดเบรกอะกลัวชนหิน
แล้วทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ
เดี๋ยวอยู่นั่นเนี่ย
รถไม่เลี้ยวอ่ะ
เลี้ยวไปลงทรายก่อน แล้วค่อยเร่งความเร็วขึ้นมา
เออ
นั่นแหละนะ
สุดยอดมาตกฝั่งนี้แทน ชีวิตอ๋อมันเป็นขอบอยู่ตึงตึงโอเค เส้นทางมันช่างละเอียดอ่อน
<laughs>
มืดอ่ะมืด
มืด มืดแล้ว ดีนะต้องกดไฟไว้อะ
เออทำไมโอ้โหรถทรายโอ้โห
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ยวานาเมยูโนอานาจีเน
ฮะ ฟ้าผ่าเหรอ
เออว่ะ
เออทำไมมันลื่นอ่ะ
พ่อ ก็ถนนมันเปียกอะให้น้องขับให้ไหมอุ้ย
มัน โอ้ย
มา
โอ้
พ่อให้น้องขับให้
กด E อ่ะ กด E อ่ะ ป่าเถื่อนมาก ใครใช้คนใจฟ้า
เอเนล เออมันลื่นใช่ไหม <laughs> ถนนลื่น
โอ้ย
โอ้โหรถพังสนิมขึ้นเลย
ทำไงวะเนี่ย ป่าเถื่อนขนาดนี้เลยวะทำไงวะออกมาจากรถแล้ววะ
เออ เออเออเออกดอี
โอ้โหล้อก็
อือ
ทำไมมันป่าเถื่อนขนาดนี้วะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มันไปไม่ถึงไหนเลยเนาะ
ล้อขึ้นสนิมด้วย
ต้องประกอบใหม่เหรอ งานเข้าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์หลุดใช่ไหมเครื่องยนต์ไม่หลุดใช่ไหม โอเคหลุดนิดหน่อยแต่ยังต่อได้นะ
ซ่อมโดนฟ้าผ่าทีเดียวขึ้นสนิมทั้งคัน
โคตรแดกกูฟิสิกส์เลย โคตร
ซ่อมซ่อมซ่อม
ป่าเถื่อน
ซ่อมซ่อม อะไรวะ เอาของกระจาย
ล้อกระจายหมดเลยล้อขึ้นสนิมด้วย
เออทำไมมันผุพังง่ายขนาดนี้วะ
ผุพังไม่เกรงใจใคร เออนั่นแหละ <laughs> พ่อดูล้อข้างนี้ดิเออนั่นแหละกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ประตูอีกประตู
ใส่เอาประตูใส่ไว้ข้างใต้รถ
เพื่อ
เออ ล้อ
<laughs> ล้อ ไป เราไม่วางดีๆวะ
เพื่อความชัดเจนจะได้รู้ว่าล้ออยู่กับเราตลอดเวลา
เออใช่มันจะออกไปแล้วนะ
ข้างหลังก็มีอีกล้อนึง
ล้อมันไม่สมบูรณ์แล้วมันล้อนี่มันสมบูรณ์อันสุดท้ายแล้ว
เหรอ เหรอ
เออ ไม่อาหารโดนเผาไปหมดเลย
มันมีต้องกินอาหารด้วยเหรอ
เออเห็นห้าง ฮังกี้ไหม ปิดประตูด้วยดิ น้องเปิดปิดประตูเล่นๆมันไอ้นี่เลยฟ้าผ่าใส่เลยอะ
ไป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  ตาร์ท
ฮะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ โอ้โหน้ำมันหายไปหมดเลย
ไงอะเดินเหรอ
ผัก
ทำอะไร
ผัก
เออฝากระโปรง ฝากระโปรงรถเข้ามาข้างใน
ผักผักผัก
มืดอีกแล้วอะไรวะ เราเดินไม่สามารถเดินไปได้เหรอ
พ่อไปคุมรถได้ปะ
โอ้ยนี่เครื่องอยู่ข้างใต้ท้องรถ
เครื่องอะไร
นี่ไง
แต่น้ำมันมันหายไปหมดเลยอะ
เออไม่จำเป็นหรอกเอาเครื่องใส่ไปก่อนเปิดฝาดิ นี่ไง4 ลิตรอะไรสักอย่างเนี่ย
4 ลิตรมันหม้อน้ำ
มันงอกเลย
F เออ แมน
ทำไม
เพราะคุมรถไปนะ
คุมยังไงอะมันรถไปไม่ได้ เอาไว้พวก มันสามารถทำอย่างนั้นได้เหรอ
ก็ผลักได้นะ
อ่ะ เอาไป
แต่มันผลักได้โคตร โอ้ย รอมา
โอ้ชีวิตน่าอนาถามาก
เกมนี้ชีวิตโคตรอนาถามากเลย โอ้ยฝักอะ
ถ้าเราเดินไปไม่ได้เหรอ เคยมีคนเดินไปถึงเส้นชัยไหม
ไม่เคย
ลองไหมลอง โห ทางทรายต่างหาก ทำไงอะทำไงอะ
ก็ไปได้อยู่ ก็เผื่อมันมีน้ำมันไง
เอาเหรอ มืดตึ๊บขนาดนี้
มีไฟอยู่ไม่ต้องห่วง เลี้ยวบ้างก็ได้
เราเลี้ยวแล้วเนี่ยมันไม่ไปเลยมันเป็นทราย เหมือนมันบังคับล้อไม่ให้เลี้ยวอ่ะเนี่ย กินกระบองเพชรแทนข้าวแล้วเหรอ
อ้อแมนพายุ
พายุอีกโอ้ยลำบากลำบนพายุทอร์นาโด
น้องตายแล้วเหรอพ่อ
เนาะ
เออ
ไม่เราไม่ตายเราต้องยอมสู้
น้องว่าต้องหลบอยู่ในรถก่อนแล้วล่ะ
ขับไป ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบมันยิ่งหลบมันจะยิ่งเสียเวลา
มันต้องหลบอยู่ในรถก่อนไม่งั้น
เราต้องสู้ไปเลย
มันจะตายเลย
มันไม่ตาย
มัน <laughs> จะตายแล้ว
เดี๋ยว เอาไปเข็นทำหน้าที่เร็วต้องเสียสละ
พี่แต่วะ
เออเข็นมันอยู่ข้างหลังรถมันไม่โดนหรอกมันโดนรถก่อน
มันก็โดนน้องอยู่ดีน่ะ
มันไม่โดนมันอ
โดน
ยู่ข้างหลังมันรถมันบังให้นะไหม
นะดูเลือดน้องดิดูเลือดน้องดิ พ่อพอดี
อะไรอันงั้นน้องลงมาเดี๋ยวมาทำวงไปเข็นได้ปะ มาลงมาดิ
เดี๋ยวรอเลือดแดงก่อน
ไม่ต้องไหนดูตรงเลือดอยู่ตรงไหนวะยังไม่เห็น
เลือดอยู่ข้างบนนั่นไง
จอพ่อไม่มีอ่ะ พ่ออมตะ
พ่อยังไม่โดน damage อะ
อมตะ น้องก็จะขึ้นไปเข็นข้างบนทำไมเข็นข้างล่างไม่ได้เหรอข้างหลังเลยอ่ะ
โอเคไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เปิดประตูเพื่อ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
มาว่าต้องออกไปมั่ง ทำไงเอาเข็นทำไง บอกดิ
ไม่
เข็นทำไง มาแล้วมา
ออกมาแล้วก็ไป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  ต้องมาหลังโอเคพายุหายไปแล้ว ไม่ต้องละ
อ่ะ ทำไงต่อ
พายุหายไปแล้วไม่ต้องแล้ว
แล้วไงต่อ
ข้าไปนั่งที่เดิมมานั่นไงบ้าน
ช่วยเข็นสองคนได้ปะ
เจ้า
ทำไงอะน้องทำไงให้มันไปอ่ะ
กด F ขึ้นบนหลังคารถ ขึ้นมาตรงนี้ก่อนกด F ตรงหลังคารถ
เนี่ย
เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะล้อหลุด
มันก็จับจับจับกด F มันก็จับจับอย่างเงี้ย
กดค้าง เออนั่นแหละ
ติดอะไรอ่ะ ชีวิต
อนาถานมาก
ต้น
โอ้ยต้นกระบองเพชรเอ้
กระบองเพชร กระบองเพชรเรืองแสง
ย กระบอกโอ้ยกระบองเพชรเอ้ยนอ
กระบองเพชรเรืองแสงเนาะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูน้ำมันก็ได้
ทำไม ไม่ได้เพราะมันยอมไม่ได้ต้องเอาไปให้ได้
มันมีบ้านอยู่
บองเพชร เอองั้นเราก็ไปหาก่อนดิเนี่ยเพราะพยายามเอารถไปใกล้ๆ
โอ้โหซอมบี้
บองเพชรเรืองแสงไป
มีซอมบี้อยู่ด้วย
เป็นตัวเหรอ เป็ดเป็ดขี่เป็ดขี่เป็ด
เป็ด
ขี่เป็ดดิ
เอาเป็ดมาเอาเป็ดมาเอาเป็ด
ขี่เป็ดขี่เป็ด
เป็ดนำโชค โอ้ยพอแล้ว
อะไร
เนี่ย
ตัวอะไร
ซอมบี้
มันกลัวไฟไหมซอมบี้ชนดิเอาขึ้นมาดิชนชน
เออนั่นแหละพอดี
เฮ้ยมันมาว่ะน้อง
หนีดิ
นี่แล้วทำไงกัดตูดไม่ปล่อยเลย มันวิ่งเร็ว
กดชิปกดชิปกดชิปได้
วิ่งเร็วเหรอ
เออ ก็ค่อยกดนะต้องกดเทียนนี้เทียนละน้อย ในนี่มีน้ำมันไหมมีน้ำมัน
พ่อล่อมันอยู่ โหตามมาแบบติดติดพิชิตตูดเลย ใครเอาเป็ดมาปล่อยไว้กลางลานวะ
เออโห
ซอมบี้โคตรเยอะเลย
ใช่ซอมบี้มันโคตรเยอะเลย
ทำไงวะ
แต่ ข้อดี ของเกมนี้ก็คือน้องในบ้านหลังนี้มันมีระเบิดเวลา
โอ้โหน้องพ่อ แล้ว damage มันก็ไม่แรงเท่าไหร่นี่หว่า
มันก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอก น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย
yes เจอน้ำมันแล้ว
พ่อกำลังโดน ซอมบี้แบบ
ขึ้นปีนต้นกระบอกเพชรได้ปะวะ
น้องว่าพาซอมบี้มา ไปเติมเพราะหนีอยู่ แต่จะบอกเลยอย่ากลับรถ
เดี๋ยวค่อยเติมมันเสียเวลา
เฮ้ยเพราะเราซอมบี้ไว้อยู่ไงไม่เติมตอนนี้เราจะขับฉันจะขับยังไง
เออมันขับชนได้ว่ะ Let's go มันขับชนได
ก็เติมอยู่เพราะเราซอมบี้อ้ยู่เนี่ย
ก็แบบก็ค่อยกดชี้ไปอะแบบ กดเป็นระยะระยะ
โอ้ย เอาแล้วเช้าแล้ว แล้วยัง อ๋อซอมบี้ตามหลังมาแล้ว ใช่ไหมตามหลังมาติดติดไหมหรือว่าไม่ติดเท่าไหร่
เฮ้ย เติมน้ำมันแล้วว่าทำไมไอ้มันไม่ได้อะ
ซอมบี้ไปยัง โอ้โห ซอมบี้ถ้าตอนเช้าก็ไม่หายเหรอ
ไม่หาย
เอาไว้ทำไงมันตายอ่ะ
ก็มีน้องมีไดนาไมต์อยู่อะ แต่ไดนาไมต์อยู่ในบ้านหลังนั้นอะล่อมันเข้าไปในบ้านหลังนั้นอะมันจะมีซอมบี้เพิ่มก็จริงแต่มันมีไดนาไมต์อยู่
นี่เหรอหลังไหนหลังนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออล่อมันไปก่อนน้องไม่หยิบ
รออะไรทางออกไม่มี ว่าเข้าไปตายเลย จะไปพาไปหลังใหญ่แล้ว
ไม่ตี เฮ้ย น้องมีไม้ตียุงน้องตีพวกมันได้
จริงเหรอ แล้วตัวที่มันตามพ่ออยู่เนี่ยสองตัวเนี่ยทำไง เขาจะเอาประตูฟาดมันได้ป่ะประตูรถ
นี่ไงน้อง โอ้ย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 
จะประตูรถฟาดมันยังไงเอาเป็ดป้าง คิดว่าเป็ดมันจะมี damage ไหม
ไม่มีหรอกไม้ตียุงมี
ถังน้ำมันนะ
โอ้ยโอ้ยจะตายว่ะ
โอ้โหโอ้โห น้องเคยตีมันตายเหรอ
ไม่เคยมันเป็นแต่มันมีอาวุธอ่ะมันไม่เคยตีมันตายหรอก
อ้าว
เราจะใช้ไม้ตียุงตีมันจนกว่ามันจะตาย
ตียังไงอะตีอะกดตียังไง
นี่ไงตายแล้ว
กดตียังไง
สะบัดสะบัดต้องใช้สตาร์ทสะบัด
นี่เหรอ
ถังน้ำมันตีไม่ได้
เผามัน
<laughs> อยู่ไหน
นี่ข้างหลังเนี่ย
โอเคมาแล้วไม้ตียุงมาแล้ว
ตีได้จริงเหรอ ล่อมันล่อมันล่อมันให้ล่อมันให้
ดูเลือดมันดิ
ถังน้ำมันถังน้ำมัน ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน
ใกล้จะตายแล้วมันใกล้จะตายแล้ว
คนอะไรบวก
นั่นแหละตาย
บวก คนอะไรบวกซอมบี้ด้วยไม้ตียุง
<laughs>
เอาไงต่อเอาไงต่อ
ไปเอาน้ำมันแต่เครื่องมันอะเครื่องมันไม่ไอ้นี่มันสตาร์ทไม่ติดได้ไงก็ไม่รู้
ไหนวะ โอ้โหพาสิ
แต่ดอกไม้อยู่ไหนวะ
ระเบิดรถตัวเองเหรอ
เจอน้ำมันสีเหลืองนี่ไงน้ำมันเครื่อง เจอน้ำมันเครื่อง ไปหยิบน้ำมันเครื่องไป
โอ้โหพาลูกป่านเนาะ น้ำมันเครื่องเหรอ ต้องทำอะไรตียุงเหรอ บวกกับมันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว กดตัวอะไร
น้องมันชุลมุนกับน้องเอาต้องมาตียุงไปเผื่อด้วย เฉิน โอ้ตอนนี้มัน เลือดนี่มันเพิ่มขึ้นได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราอยู่กันนานๆไม่ได้ทำอะไร
เราอะถ้าอยู่เลือดอยู่ไปนานๆอะถ้าเราอยู่ไปนานๆอะ
น้ำมันไปน้ำมันไอตัวนี้เขาเป็นอะไรวะเนี่ยยืนแอกอาร์ต
<laughs> มันตายแล้วไง
แอกอาร์ต
อืม อืม อืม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 
บวกยับไปดิ
ตีมันอยู่ตีมันให้อยู่
ทำไงวะน้ำมันเครื่องกดแซดเหรอ เยี่ยม เดิมทุกอย่าง
โอ้โหต้องใช้เทคนิคฟอเรน
ทำไงวะ อ้าวเครื่องมันหลุดลงมาได้ไงวะเนี่ย
ตาย น้องว่าตอนนี้เราควรเข้าบ้านก่อนนะก่อนที่มันจะมีภัยพิบัติอะไรอะ
เฮ้ยเครื่องนี้เครื่องรถหยุดหลุดออกมาเลยวะ
โอ้ไม่นะ ไม่เอาพ่อตายมันพ่อใส่พ่อตาย ไม่เป็นไรมึงตายตามไปด้วยเออ แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่
เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อกัน
โอเค
เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน
ใช่ใช่ใช่มาหาข้อมูลเปิดจุดไดนาไมต์ด้วย
ไว้ครั้งหน้าแก้ตัวโอเค
โอเค บาย